หนึ่งห้า
เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่น เอส เอ็ม อี นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะส่งสัญญาณว่า เอส เอ็ม อี เริ่มจะมีการสัญญาณฟื้นตัวแล้วนะครับแต่พูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมอดีตประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์สีชมพูสดใสนะครับจากธนาคารออมสินเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับส่งมาที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับร่วมส่งเสริมการออมด้วยการออกผลิตภัณฑ์เป็นเงินฝากเป็นสลากออมสินสองปีนะครับซึ่งเป็นสลากทั้งรูปแบบใบสลากและก็รูปแบบดิจิทัลนะครับโดยมีการเพิ่ม มูลค่าของรางวัลเพื่อเป็นการส่งเสริมการออมรางวัลที่หนึ่งเพิ่มเป็นสิบล้านบาทนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสลากออมสินสองปีมีทั้งแบบใบสลากและก็แบบดิจิตอลนะครับและเพื่อเป็นการส่งเสริมการออมธนาคารออมสินได้เพิ่มมูลค่าของรางวัลที่หนึ่งขึ้นเป็นสิบล้านบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสลากออมสินสองปีซึ่งมีสองรูปแบบด้วยกันคือรูปแบบที่เป็นใบสลากและรูปแบบดิจิทัลเนี่ยนะครับ ธนาคารออมสินได้ร่วมส่งเสริมการออมด้วยการเพิ่มมูลค่าของรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาคำถามคือมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคิดเป็นมูลค่ารางวัลที่หนึ่งจำนวนเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะครับได้ ออกมาตรการในการบรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ ยี่สิบห้า จังหวัดกับลูกค้าของบสยนะครับโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับกลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่บสยค้ำประกันสินเชื่อซึ่งจะครบกำหนดชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันและค่าจัดการการค้ำประกันในช่วงระหว่างวันที่หกตุลาคมจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับหรือเป็นกลุ่มที่หนังสือค้ำประกันเนี่ยลงวันที่ หกตุลาคมถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับลูกค้ากลุ่มนี้ สามารถที่จะยืดระยะเวลาการชำระออกไปได้หกเดือนนับจากวันที่ครบกำหนดชำระค่าธรรมเนียมเดิมนะครับแต่ถ้าหากว่ากลุ่มลูกค้า เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้ไม่ประสงค์ที่จะเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวก็ยังคงชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อและชำระค่าจัดการค้ำประกันให้กับบสย.ได้ตามปกตินะครับนี่เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองครับ เป็นกลุ่มลูกค้าที่ได้ทำการประนอมหนี้กับบสย.นะครับแล้วก็มียอดการค้างชำระไม่เกินสามงวดนับจนถึงวันที่อนุมัตินะครับได้นับตั้งแต่วันที่อนุมัติเป็นต้นมานะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้พักได้ยืดระยะเวลาการชำระค่างวด เป็นเวลานานหกเดือนด้วยกันโดยจะเริ่มจากงวดแรกก็คือเดือนที่มีการอนุมัติแต่ไม่เกินเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับลูกค้าของบสย.สามารถแจ้งความประสงค์ได้แล้วหมดเขตวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สามารถแจ้งความประสงค์และก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บสย. Call Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 นะครับ ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 ครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับสำหรับผู้ที่ ต้องการจะได้ใช้ เงินสดนะครับด้วยการนำเอาสินทรัพย์ของท่านมา เปลี่ยนเป็นสินเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่เป็นบ้านก็ตามเป็นที่ดินก็ตามหรือว่าเป็นคอนโดมิเนียมก็ตามนะครับเพื่อจะได้นำเงินสดที่ได้เนี่ยไปใช้ในการจับจ่ายใช้สอยใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคหรือว่าเพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินก็ได้นะครับโดยการผ่อนชำระนั้นในช่วงหกเดือนแรกเงินต้น หนึ่งแสน บาทชำระเพียงเดือนละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยหกเดือนแรกก็จะอยู่ที่ร้อยละสามต่อปีวงเงินสินเชื่อไม่เกินสิบล้านบาทนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนานนานสามสิบปีด้วยกันผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับที่ประชุมกสทช.ได้มีการพิจารณาเรื่องการรวมธุรกิจระหว่างบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนกับบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและมีผลกระทบต่อสาธารณะกสทช.ทุกท่านครับได้ใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลทุกด้านอย่างละเอียดรอบคอบซึ่งในที่ประชุมได้มีการหารือมีการอภิปรายรวมถึงการแสดงความคิดเห็นในการพิจารณาร่วมกันในทุกๆด้านเนี่ยนะครับ ใช้เวลาในการประชุมนานประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงจากนั้นที่ประชุมกสทช.ได้มีมติเสียงข้างมากรับทราบการรวมธุรกิจระหว่างบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนกับบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนนะครับพร้อมกับรับทราบเงื่อนไขมาตรการเฉพาะเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคและการพัฒนา กิจการโทรคมนาคมนะครับโดยเห็นชอบเงื่อนไขหรือว่ามาตรการเฉพาะในเรื่องต่างๆดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งคือเรื่องของอัตราค่าบริการและสัญญาการให้บริการนะครับสองคือเรื่องอุปสรรคการเข้าสู่ตลาดการขาดประสิทธิภาพในการแข่งขันและการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยสามก็คือเรื่องคุณภาพการให้บริการนะครับสี่คือเรื่องการถือครองคลื่นความถี่หรือการใช้โครงสร้างพื้นฐานร่วมกันแล้วก็ห้าคือเรื่องเศรษฐกิจของประเทศนวัตกรรมตลอดจนความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับอดีตประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องราวของดัชนีความเชื่อมั่น เอส เอ็ม อี ส่งสัญญาณเริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วนะครับตอนนี้คุณมงคลอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับก็สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังรายการทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็ดัชนีความเชื่อมั่นที่มีการสำรวจของ เอส เอ็ม อี Development Bank กับ สถาบันศศินทร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในช่วง ไตรมาสที่สามของปีนี้ ก็เห็นได้ชัดแล้วก็ว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว ขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ เรื่องนี้เราอาจจะมีมุมมองหลายมุมมอง ที่จะเห็นว่าทิศทางหลังจากนี้เนี่ย ผู้ประกอบการต้องเตรียมตัวยังไงแล้วธุรกิจไหนที่มันจะ เป็นดาวรุ่งนะผมก็เลยจะขออนุญาต ใช้เวลา สักสิบห้านาทีนี้พูดถึงเรื่องนี้
ครับ
การการฟื้นตัวเนี่ยมันยังมีลักษณะฟื้นตัวอย่างช้าๆนะ
อืม
ซึ่งก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็มีลักษณะที่อาจจะต้องผู้ประกอบการทั้งหลายต้อง พาดหัวไว้ก่อนว่าต้องใช้ความ ระมัดระวังหรือการบริหารความเสี่ยงให้ดีเพราะว่าจะมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะฮะ แล้วที่เห็นได้ชัดก็คือคนตัวเล็กเนี่ย นะฮะในภาคการค้ากับภาคบริการนั้นยัง รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่ามีความแข็งแรง เอ่อเท่ากับสมัยโควิดนะคือก่อนโควิดเนี่ยเขา เอ่อเทียบตอนนี้ก็ยังไม่เขาเรียกยังปีนไม่ขึ้นมาจากหลุมเลยครับ
ครับ
ก็เรียนว่าความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นในช่วงสามเดือนที่แล้วแล้วก็สามเดือนข้างหน้าก็มีปัจจัยบวกที่เห็นได้ชัดว่า มีรายได้เพิ่มขึ้นมีคำสั่งซื้อหรือผลิตมากขึ้น แต่ทุกคนก็กังวลนะครับที่เรียกว่าต้นทุน อันเกิดมาจากพลังงานหรือราคาวัตถุดิบต่างๆก็ทำให้ มีความกังวลเรื่องนี้นะครับก็ แล้วคาดว่าอีกสามเดือนข้างหน้าก็ยังน่าจะดี นะทุกก็แสดงว่าเศรษฐกิจเริ่มมีความหวังเพราะว่า เกิดมาจากที่เรามีนโยบายรัฐที่เปิดประเทศ มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศหรือนักท่องเที่ยวภายในประเทศก็ เพิ่มขึ้นกำลังซื้อ ก็เริ่มคนใช้จ่ายจากโครงการรัฐ ที่ออกคนละครึ่ง โครงการสวัสดิการ ของรัฐยี่สิบเอ็ดล้านคนที่ ลงทะเบียนอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญ เริ่มมีธุรกิจขนาดกลางหรือขนาดเล็ก ที่เริ่มปรับตัว ใหม่ได้บ้างแล้วนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าผลกระทบ ของธุรกิจขนาดกลางนั้นยังดีกว่าธุรกิจขนาดที่เราเรียกว่าไมโครซึ่งอันนี้ก็แน่นอนนะครับคนตัวเล็กก็ไม่มีไม้ค้ำยัน นะฮะ นั่นเพราะนั้นปัจจัยเสี่ยงเรื่องต้นทุน ก็เลยจำเป็นต้องมีผลเรื่องสภาพคล่องแล้วที่กังวลมากก็คือน้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมนี่ก็คราวที่แล้วก็ได้พูดถึงว่า จะทำให้มีปัญหา ตามมาซึ่งก็คาดไม่ถึงว่ามีการน้ำท่วมที่จังหวัดภาคใต้ เร็วขึ้นกว่าฤดูกาล ซึ่งเป็นการปัจจัยเปลี่ยนแปลงจากโลกร้อนนะครับแล้วก็อุณหภูมิต่างๆอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ผลกำไรที่เราได้พบขึ้นมานะว่าภาค ที่คนตัวเล็กที่รายได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีนั้นเนี่ย ยังยังลดลงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ธุรกิจขนาดเล็กก็คือประมาณราวๆสูงกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านแต่ไม่เกิน ห้าสิบ ล้าน ของยอดขายนั้น กำไรก็ยังลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขนาดกลางที่ ห้าสิบ ล้านขึ้นไปเนี่ยก็ยังลดอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นได้ชัดว่า คนตัวเล็กนั้นยังหนักหนาอยู่โดยเฉพาะภาคบริการนั้นหดหายยัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคการค้าอยู่ระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นทุกคนก็ขอให้รัฐเนี่ยช่วยเข้าควบคุม ราคาพลังงานหรืออุดหนุน เอ่อซึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับแก๊สก็ต่อเนื่องไปอีกสิบห้ากิโลก็ราคาเดิมสองอีกสองเดือน นะครับก็ทำให้ธุรกิจร้านอาหารอะไรต่างๆก็ยังโดยเฉพาะรายเล็กก็ยังควบคุมต้นทุนได้
ครับ
เอ่อนโยบายรัฐก็อยากให้กระตุ้นต่อเนื่องก็ขอ ตรงนี้มาสำรวจมาก็ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอให้รัฐช่วยสนับสนุนเรื่องเงินทุน เอ่อเรื่องหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ก็ขอมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งภาพรวมของเงินเฟ้อและผลกระทบราคาน้ำมันเนี่ย ก็เรียนว่ากระทบถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนวันนี้ก็ชัดเจนว่าทั่วหน้าแล้วไม่กระทบเนี่ยมีแค่
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะมากเนี่ยถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง สี่สิบหก ก็เรียกว่า หนักหนาไปถึงหนักหนามากเนี่ยก็ถึงประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็กระทบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนกระทบที่ต้นทุนค่าขนส่ง
อ๋อ
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่าราคาวัตถุดิบ
น้ำมันใช่ไหมฮะ
เอ่อ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กำลังซื้อลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องทำการเขาเรียกว่า ลดละลดต้นทุนนะครับก็เลยหาวัตถุดิบ อื่นมาทดแทนแล้วก็หา ผู้ค้าใหม่ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งครึ่งซึ่งหนึ่งแล้วลดขนาดลดปริมาณ
อืม
ทั้งสินค้าและก็บริการ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับกระบวนการผลิตใหม่เพื่อลดต้นทุนก็คือลดคนนะครับอันนี้สำคัญที่สุดก็
ครับ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นำเทคโนโลยีใช้ก็หนึ่งในสามคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนที่สำคัญมากที่สุดก็คือส่วนรายเล็กที่ยอดขายไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านนั้น ก็ไม่สามารถผลกระทบก็ต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับก็
ครับ
กว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ต้องปรับราคาเพิ่มขึ้น นะฮะมีมีส่วนน้อยเท่านั้นเองที่กำไรเท่าเดิมนะครับก็เลยเรียนว่า ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยค่อนข้างมากนะครับทีนี้สิ่งที่ เป็นธุรกิจใหม่ ที่น่าจับตามองก็อันนี้ก็มีสองกรณีการสำรวจของ เอส เอ็ม อี Bank เนี่ย ก็บอกว่าธุรกิจใหม่ที่รัฐบาลสนับสนุนก็เรียก บี ซี จี คือ ธุรกิจเกี่ยวกับชีวภาพหรือเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือเศรษฐกิจ ที่อาศัยธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมาเนี่ย มีคนที่สามารถปฏิบัติได้เนี่ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
เข้าใจลึกซึ้งมีแค่ หกจุดสี่
ฮะ
รับรู้นโยบาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนที่เหลือก็บอกว่ายังไม่เข้าใจเนี่ยอยู่เยอะนะฮะ
เออ
ประมาณ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพอย่างไรก็ทุกคนเนี่ยจะเน้นมาทางที่ที่ประสิทธิปรับปรุงประสิทธิภาพของเรื่องการใช้พลังงาน มากกว่าครึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นการอยู่รอดนะฮะไอ้อยู่เป็นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็อยู่ไม่รอดนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่เห็นได้ชัดว่าเรา ของคนตัวเล็กเนี่ยต้องเลยต้องเพิ่มประสิทธิภาพของ เอ่อลดต้นทุนแล้วก็ เอ่อลดเกี่ยวกับการใช้พลังงานซึ่งอันนี้มีผลกระทบมากนะฮะก็เลยเป็นเรียนว่า บี ซี จี นั้นต้องช่วยคนรอดก่อนถึงจะทำให้คนเปลี่ยนธุรกิจใหม่ได้
ครับ
ธุรกิจใดที่น่าจับตามองก็ กระทรวง พาณิชย์โดยเฉพาะกรมธุรกิจการค้าเนี่ยได้ให้ข้อมูลน่าสนใจเป็นสิบธุรกิจเด่น ของปีหกหกก็คือแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับโดยใช้สถิติการจัดตั้งธุรกิจใหม่ผลการดำเนินงานและก็ปัจจัยจากภายในภายนอกทางด้านเศรษฐกิจ ก็แบ่งกลุ่มหนึ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า กลุ่มที่สำคัญมากที่สุดก็คือกลุ่ม เอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มที่หนึ่งนะฮะก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่า ฟื้นมาจากนโยบายของรัฐนะฮะเปิดประเทศแล้วก็เทศกาลนะฤดูกาลก็ประกอบด้วยธุรกิจอาหารธุรกิจจองที่พักธุรกิจกลางคืนรวมจนถึงธุรกิจการจัดประชุมภาครัฐและต่างประเทศอันนี้อันนี้ส่งมาจาก เอเปกนะฮะ
ครับ
ก็เอเปกเนี่ยจะมีคนเข้ามา หลายหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับที่มามาร่วมประชุมธุรกิจร้านอาหารเนี่ยโตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับมีการจัดตั้งธุรกิจใหม่ประมาณ สองพันสามร้อย แห่ง เก้าเดือนที่ผ่านมาธุรกิจจองที่พักเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงเอ่อ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยมีอัตราการเข้าพักเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วงหลังพอเปิดประเทศก็เพิ่มจาก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ภูมิภาคพื้นที่แต่ละศักยภาพของการท่องเที่ยวก็โตประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ด เท่านะฮะ เอ่อธุรกิจกลางคืนเนี่ยพอเปิดประเทศแล้วก็ ลดมาตรการโควิดก็ก็โตถึง สองร้อย เท่านะครับก็เรียนว่า เอ่อเป็นอานิสงส์จากธุรกิจ ไอ้ตรงนี้ อันที่สองเนี่ยกลุ่มที่สองก็ธุรกิจเนี่ยประกอบด้วยสามธุรกิจแต่ว่าเป็นธุรกิจง่ายๆก็คือเรื่องสุขภาพ ก็มาจากเอ่อเภสัชภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์หรืออะไรต่างๆก็โตถึงสองร้อยเท่านะฮะในช่วงที่ผ่านมา ธุรกิจสุขภาพและความงาม โตหนึ่งเท่าตัวเพราะว่าช่วงนี้คนไม่ มียังไงก็ไม่หยุดสวยนะครับไม่หยุดหล่อนะครับก็แล้วโดยเฉพาะความสำคัญเรื่อง เอ่อการใช้สุขภาพเพราะค่าหมอเดี๋ยวนี้แพงมากนะครับ
ครับ
แล้วก็การปลูกพืชเครื่องเทศเครื่องหอมยารักษาโรคที่เป็นสมุนไพรเช่นฟ้าทลายโจรหอมแดงนั้น โตถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ธุรกิจที่ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตใหม่พฤติกรรมผู้บริโภคใหม่อันได้แก่ การค้าออนไลน์อาหารแช่แข็ง แล้วก็โดยเฉพาะยานยนต์ที่เกี่ยวกับ อี วี กระแสไฟฟ้าต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆ ก็เห็นได้ชัดว่าสามธุรกิจนี้เติบโตเป็นเท่าตัวหมด
ครับ
นะครับการค้าออนไลน์เนี่ยโตถึงสิบสองเท่านะครับ
อืม
การค้าอาหารแช่แข็งเนี่ยโตประมาณสามเท่าตัว แล้วก็ที่สำคัญพวกยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยโตประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่า มูลค่าสิบธุรกิจที่ผมพูดถึงมาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์กรมธุรกิจการกรมพัฒนาธุรกิจการค้าบอกว่ามีมูลค่าถึงสองล้านล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ทุนจดทะเบียนค่อนข้างแข็งแรงมาก ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับก็อัตราเติบโตเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเป็น
อืม
ช่วงขาขึ้นของธุรกิจสิบธุรกิจนี้เพราะฉะนั้น พวกกลุ่ม เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มรายเล็ก ถ้าสามารถเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงธุรกิจตัวเองได้ก็น่าจะต้องปรับเพราะว่าจากการสำรวจของ เอส เอ็ม อี Development กับศศินทร์ก็คิดว่ามีแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองที่ ได้ให้ความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงแต่ทุกคนต้องอยู่รอดเพื่อลดต้นทุนลด ปรับราคาอะไรต่างๆก็เห็นได้ชัดว่า ธุรกิจที่ ร้านอาหารนี่ก็กลับมานะครับพอคนสถานการณ์กลับมาธุรกิจจองที่พักเดินทาง
ครับ
ธุรกิจกลางคืนธุรกิจจัดการจัดประชุมภาครัฐแล้วก็ต่างประเทศ ธุรกิจเรื่อง เภสัชภัณฑ์ธุรกิจสุขภาพความงามธุรกิจสมุนไพร นะครับธุรกิจการค้าออนไลน์ธุรกิจอาหารแช่แข็ง แล้วธุรกิจยานยนต์ที่เกี่ยวกับ อี วี หรืออิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจติดตามนะครับก็ฝากท่านผู้ชมผู้ฟังว่า เอส เอ็ม อี ต่างๆนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง รัฐเนี่ยยินดีจะเข้าช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นคน เอส เอ็ม อี ทั่วไปอยากให้รัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเรื่องการพยุง ราคาควบคุมต่างๆนะครับก็ทุกคนก็จะพยายามอย่างยิ่งที่จะใช้เรื่องนี้
ครับ
แล้วรูปแบบของธุรกิจที่จะปรับเนี่ยก็ ทุกคนก็ต้องหันมาเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการเพิ่มมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ที่สำคัญจะอยู่ได้วันนี้ต้องเป็นคนดีมีสัมมาชีพลดมลพิษ
ครับ
แล้วก็การใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพก็เลยเรียนว่าผู้ประกอบการทั้งหลายต้องสำคัญที่สุดก็ต้องไม่อยู่ เอ่ออยู่เฉยนะครับต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยที่เรียกว่า
ฮะ
ผู้บริโภคนิยม
ครับได้ครับได้ครับ
ครับแล้วก็การค้า
ครับขอบพระคุณนะครับคุณมงคลครับขอบพระคุณครับผมจะเลยคำถามเลยนะครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่า รางวัลที่หนึ่ง สลากออมสินสองปีนะครับธนาคารออมสินได้ทำการเพิ่มมูลค่าของรางวัลที่หนึ่งเป็นจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือสิบล้านบาทนะครับติดกันเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ